กลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการเมืองทองทีวีนะครับหลังจากเบรกที่1นะครับเราพยายามจัดอันดับ10ประตูลูกยิงสุดสวยประจำฤดูกาล 2015 ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาให้สาวกกิเลนผยองของเราได้ชมกันนะครับเบรกที่2เนี่ยยังเหลืออีก10อันดับนะครับ จริงๆแล้วในฤดูกาล 2015 นะครับมีประตูสวยๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยละครับไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลถ้วยหรือฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแต่เมืองทองทีวีของเราขอยกมาเฉพาะในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก็แล้วกันนะครับเพื่อการรับชมที่กระชับและรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า นักเตะกิเลนผยองของเราพักกันอย่างเต็มที่แล้วครับแต่ละคนก็เดินทางไปพักผ่อนยังภูมิลำเนาต่างจังหวัดบางคนก็เลือกที่จะไปพักผ่อนยังต่างประเทศนะครับเดี๋ยวเบรกที่3เมืองทองทีวีของเราก็จะมีสกู๊ปของพี่ตังสารัตอยู่เย็นที่เดินทางไปพักผ่อนกับเพื่อนๆที่ประเทศอังกฤษก็ไปชมฟุตบอล พรีเมียร์ลีกด้วยละครับ แล้วก็ จะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่10มกราคมนี้นะครับ ก่อนที่วันที่14จะเดินทางไปปรีซีซั่นอุ่นเครื่อง ที่ประเทศกัมพูชากับออสตากัมพูชาหลังจากนั้นประมาณสักวันที่22นะครับก็จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมบินเจืองแชมป์วีลีกของประเทศเวียดนามถัดไปก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ปล่อยให้นักเตะของเราได้พักผ่อนกันไปก่อนรวมไปถึงแฟนคลับกิเลนผยองนะครับเมืองทองทีวีของเราก็ปล่อยให้แฟนคลับของเราได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ช่วงนี้ไม่เครียดนะครับก็เลยจัดอันดับลูกยิง20อันดับมาให้สาวกกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับอ่ะต่อไปนี้นะครับจะเป็น10อันดับสุดสวยที่เมืองทองทีวีของเรายกมาให้ชมจะมีใครติด1ใน10บ้างและใครจะเป็นคนทำประตูสุดสวยอันดับ1มาชมกันต่อเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ประตูสุดสวยของเมืองทองทีวีของเราอันดับที่10กันก่อนดีกว่านะครับ อันดับที่10นะครับเป็นเกมระหว่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับบางกอกกลาส FC ครับเคลตันซินวาครับวิ่งเข้ามากดด้วยขวา ผ่านมือนฤทธวีกุลเข้าไปลูกนี้สวยงามตั้งแต่การวางบอลจากกลางสนามของมาริโอยูรอฟสกี้ให้กับธีรศิลป์แดงดาครับที่ทางตัวออกไปเล่นทางฝั่งขวาของสนามครับแล้วซ้อมกันมาบ่อย การซ้อมสามารถจบสกอร์ได้จริงๆในการแข่งขันจริงๆครับลูกนี้สวยงามมากๆ สามประสานในแนวรุกต้องบอกว่าคมจริงๆครับ อันดับที่ 9 นะครับเราขอมอบให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ ลูกนี้สวยงามตั้งแต่ลูกยกของมาริโอยูรอฟสกี้และเทียวศิลป์แดงดาครับดูดบอลลงมาแบบมีคลาสดึงจังหวะโยกหลบผู้เล่นการท่าเรือ1จังหวะก่อนที่จะไหลบอลง่ายๆให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่สำคัญทิติพันธ์พ่วงจันทร์ยิงแบบเหนือเหนือยิงแบบชิปๆด้วยเช่นกันครับ นี่ครับอันดับที่ 9 สวยงามจริงๆ อันดับที่ 8 นะครับเป็นประตูของเคลตันซินวาในเกมที่ต้องบอกว่ากดดันสุดๆครับการเยือนศรีสะเกษ FC ไม่ง่ายเลยนะครับแต่ลูกนี้แทงทะลุตั้งแต่กลางสนามครับแล้วเคลตันซินวาก็โซโล่เดี่ยวหลบผู้เล่นแนวรับของศรีสะเกษ FC มาได้1รายครับก่อนที่จะยิง ผ่านมือผู้รักษาประตูศรีสะเกษ FC เข้าไป1-0ครับณรงค์วงศ์ทองคำเนี่ยจัดว่าเป็น1ใน5ประตูที่ดีที่สุดในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ว่าเคลตันเนี่ย เลือดเย็นจริงๆโยกหลบ1จังหวะก่อนยิงเข้าไปตรงตาข่าย อันดับที่ 7 นะครับก็เป็นเกมที่ไปเยือนศรีสะเกษนี่แหละครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับทำชิ่งสวยงามกับมาริโอยูรอฟสกี้แล้วก็เบิกสกอร์แรกให้สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำศรีสะเกษไป1-0นี่ครับทำชิ่งกันสวยงามมากๆแล้วทิติพันธ์เนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับแต่ว่าการยิงด้วยซ้าย แล้วมุมแคบแบบนี้ณรงค์วงศ์ทองคำอย่างที่บอกเป็นประตูที่ดีมากๆแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังยิงผ่านไปได้นะครับ อันดับที่ 6 ครับเป็นประตูของมาริโอยูรอฟสกี้ในเกมที่ถล่มเอาชนะบางกอกกลาส FC ไปได้อย่างถล่มทลายเลยละครับ ลูกนี้สวยงามมาตั้งแต่จังหวะการโยกหลบของธีรศิลป์แดงดาครับหลบแนวรับของบางกอกกลาส 2-3 รายเลยละครับนี่ครับโดนรุม3รายแต่ว่าธีรศิลป์ยังเอาตัวรอดไปได้แล้วก็ใจกว้างอย่างกับแม่น้ำครับจริงๆเลือกจบเองได้นะครับแต่ว่าทำเพื่อทีมครับนี่ฮะจังหวะนี้แอสซิสต์สวยๆให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ครับ อันดับที่ 5 ครับตกเป็นของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ในเกมชนะศรีสะเกษ FC อีกครั้งหนึ่งแล้วครับทำชิ่งกับมาริโอยูรอฟสกี้เหมือนเดิมแล้วครับล็อตเดิมเป๊ะๆครับแล้วก็จบด้วยเท้าซ้ายแบบยิงเสยเพดานตะข่าย ณรงค์วงศ์ทองคำได้แต่ยืนมองด้วยสายตาครับแม่สวยงามจริงๆลูกยิงของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ อันดับที่ 4 นะครับเป็นการทำประตูของเคลตันซินวาที่โยกหลบแนวรับของสุพรรณบุรี FC ตั้งแต่แดนตัวเองครับแล้วโยก เข้ามาทำประตูแบบนี้ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวจะทำประตูสวยๆแบบนี้ได้ครับ โอ้คุณผู้ชมครับจากกลางสนามในแดนตัวเองนะครับเล่นกันอยู่ 2-3 จังหวะเท่านั้นเองครับนี่ฮะเคตันพลิกหลบไขว้ลอดขาตัวเองแล้วมีแนวรับสุพรรณบุรีลุม3รายครับโอกาสยิงยากมากๆแต่เจ้าตัวเลือกยิงเสาไกลโอ้โหแล้วก็ ผ่านผู้รักษาประตูสุพรรณบุรี FC เข้าไปได้ด้วยแหละครับ นี่ครับอันดับยิงสุดสวยอันดับที่4ของเมืองทองทีวีของเราเป็นเคลตันซินวานะครับ อันดับที่3ครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา2-2ครับนี่ครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับสอดตัวขึ้นมาโหม่งทำประตูผ่านแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 2-3 รายนะครับ เล่นกันอยู่ 2-3 คนเท่านั้นนะครับจากลูกทุ่มครับแล้วเทลสินนี่ฮะมีพื้นที่มีเวลาตักมาให้กับมาริโอยูรอฟสกี้สอดตัวขึ้นมา โขกประตูผ่านแนวรับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าไป แล้วทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเล่นง่ายขึ้นเลยละครับ และอันดับที่2นะครับยังคงเป็นเกมบุกเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นการทำประตูของเคลตันซินวานะครับลูกนี้สวยงามตั้งแต่กวินธรรมสัจจานันท์นะครับออกบอลยาวให้กับธีรศิลป์แดงดาพลิกหลบแนวรับของบุรีรัมย์แล้วก็ถ่ายบอลออกทางฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเติมขึ้นมาแล้วก็ครอสเข้ากลางตรงนั้นมีเคลตันซินวาครับสอดตัวผ่านแนวรับบุรีรัมย์ขึ้นมาจิ้มบอลผ่านมือศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปให้ SCG เมืองทองแต่ตามตีเสมอก่อนจะหมดเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีแหละครับและอันดับหนึ่งที่เมืองทองทีวีของเรายกมาสำหรับฤดูกาล 2015 เป็นการทำประตูของมาริโอยูรอฟสกี้ครับ ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะสระบุรีไปได้2-0นะครับ นี่ครับมาดูภาพช้าครับมาริโอยูรอฟสกี้บอลตกพื้น1จังหวะวอลเล่ด้วยซ้ายไปเข้าเสาไกลเลยนะครับ ดูครับไม่ได้ยิงง่ายๆนะครับจังหวะนี้โอ้โหก็เหมาะสมที่จะเป็นอันดับหนึ่งในการทำประตูสุดสวยในฤดูกาล 2015 ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับจากการทำประตูของมาริโอยูรอฟสกี้ครับนี่ครับคือ 20 อันดับที่เมืองทองทีวีของเราจัดมาให้สาวกเกมพยองของเราได้ชมกันในส่วนเบรกหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเกาะหลังสารัชอยู่เย็นนะครับไปพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษตามสารัชอยู่เย็นไปชมฟุตบอลทีมโปรดของเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับผมตอนนี้นะครับหลังจบเกมแมนยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับ ผมอยู่กับ
ทำฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์กับทีมเชลซีนะครับ
คุณตังนะครับสารัชอยู่เย็นนะครับก็เป็น ชายชาวไทยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว
ผลการแข่งขันจบกัน
ถามคุณตังก่อนเลย
0-0 แต่ว่าสารัชอยู่เย็นก็น่าจะได้อะไรหลายๆอย่างจากการเข้าชมเกม
ปกติก็ติดตาม เรื่องราว หวังว่าจะเห็นอะไรครับเกมนี้แล้ว
พรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์เมื่อ
0-0นี่รู้สึกไงบ้างอารมณ์ที่เกม
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ผมว่าวันนี้ก็แมนยูก็บุก
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ